คืนฝนตกทั้งคืนเลยนะฮะ ผมเดินทางกลับมา ผ่านที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็ เสี่ยหนูนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกุลก็ เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุล ในฐานะที่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนนะฮะ แล้วก็ เห็นภาพข่าวนะครับ 3 อธิบดีของกระทรวงมหาดไทยที่โดนย้ายสมัยคุณภูมิธรรมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นมท.1นะครับ ไปแสดงความยินดี กับท่านนายกอนุทิน ผมว่า สิ่งแรกที่ท่านนายกอนุทินควรจะทำนะครับ ในฐานะที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเสนอคณะรัฐมนตรี ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วมีโปรดเกล้าลงมานำคณะรัฐมนตรีเข้า ถวายสัตย์เริ่มปฏิบัติงานสิ่งแรกที่จะทำคือย้ายข้าราชการก่อนเลยครับ มันจะเหลือเวลาอีก10 วันก็ช่าง ถ้าเป็นผมผมย้ายกลับครับ ย้ายกลับที่เดิม ย้ายกลับที่เดิมครับ อธิบดีที่ถูกย้ายไปเนี่ย ถึงจะย้ายกลับมาแค่10 วันแล้วเข้ามาเกษียณราชการก็ตามนะ